เป็นตาแซ่บแท้
มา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 กินมา
ตาแซ่บแท้
โอ้ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีนะคะ นี่เราก็มาตุ้มโฮมกันนะคะ
มาเด้
มื้อ
อ
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนะคะ ขอบคุณคุณแม่ซูซาน่านะคะ
ปาดบ่มีผัก ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ซูซาน่านะคะ
ค่ะ เรามากินด้วยกันนะคะ เป็นผักแล้วก็ เอาไว้ให้กับทีมงาน ยังไม่มาถึง
ปาดมีแต่ผักสลัดดิ
แมน
ข้อยก็กินบ่เป็นผักสลัด
เอาผักเลย
ผักกาดขาวไข่อยู่
ไม่ได้เอา ถามเปรี้ยวว่าเปรี้ยวผักกาดขาวเอาผักสลัดผักสลัดเลยผักสลัดเลยนะ
โอ้กิน ผักกาดขาวมันเป็นแสบกินกับปลาสด
บอก
เออหาจานมาใส่ให้กัน
มีอันนี้ด้วย
หาจานใส่ผัก
แม่หนูจับอันนี้
โอ้ น้องมินน้อยมีด้วยนะคะ มาทีมงาน
โอ้มินอ่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ
ผักเนี่ยอ่ะ
แล้วก็ย่างไว้ให้อีก ลุงป้ากลับมา แล้วก็ให้นักเรียนกลับมาที่นาอีก
แม่ หนูอยากกินน้ำมันด้วย
เป็นอะไรน้ำจิ้มน่ะ
แล้วเราก็มากินก่อนแซ่บ
หาแก้วมา
โอเค
ข้อยเฮ็ดบ่เผ็ดย้านเจ้ากินบ่ได้
น้ำปั่นหนูล่ะกินน้ำปั่นหนูเลย
อืม
เฮ็ดเพื่อ
ไม่ต้องมากินกับแม่กินน้ำปั่นหนูเลย
เผ็ดหลายก็กินบ่ได้กินบ่แซ่บคือว่าล่ะ
มา
กินด้วย
แต่ว่าก็บ่เผ็ด
ไม่มีแก้วก็ไม่ต้องกิน
สายโซเฟอร์นะ มาแม่
ค่ะ ส่วนป้าดาก็ยังไปรับทุนให้นาเดียอยู่ยังไม่ถึง โทรไปแล้วเมื่อกี้ยังไม่มาถึง
รับแล้วบ่
รับแล้ว
ขี่รถอยู่บ่
อืมก็จะทราบมา
ไหนแก้ว
มีขนมด้วย แม่
มาเด้อมาเด้อ
กินอะไรลูกกินอะไร
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
มามา
อืม
ลุงพันธุ์ไปละปิดดำเนินการ เอาก่อน เอาเข้ามาไว้ เส้นข้าวปุ้นก็เหนียวเหนียวค่ะ
นิ่มดีเนาะเส้นน้อยพร้อม
นิ่ม แมนอยู่แต่อันตลาดวานอน
แม่
สดอะไรลูก
หนูอยากเอาแก้วอ่ะ
แก้วที่ไหน
อืมยากแต่นำลูกแท้
นี่ไงนี่ไง
กินไม่ได้ ไม่ให้กินนะ ไม่กินไม่ได้เด็กกินไม่ได้
ไปโรงเรียนไหมลูก พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเลย
แน่ แนน
น้ำไหมคะ
ก็เหมือนกัน
เห็นละ
แน่
น้ำมันบอก
ของเด็กน้อยบ่
เด็กน้อย
ความเพิ่นอยากนะเว้ากินเบิดแหละ
ปิ้ง
อย่าทำลูกไม่เล่นแบบนั้นนะ
หนูก็มีเหมือนกันนะ เออ ได้ ให้เปิดให้หน่อย
น้ำเพิ่นเปิดบ่ได้อ้อ
เปิดไม่ได้ แม่ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เออเปิดได้ไหม เบ๊
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาแก้วให้ก่อน
เบ
อ่ะแบ่งมาทางลุงพันธุ์
ย อืม
แม่มาค้างทางนี้
เบ๊
อันไหน โอ้ก็นั่นดิน้ำจิ้มกองพอละ
ไปนับมา
อืม
อืม
แบ่งหลายสวยค่ะสี่คนนะ
อืม เหรอ
กินน้ำกันก็ได้ตัวนี้ เปิดจนได้
จ๋า
เอาเหรอเมื่อวานเนี่ยเนาะ วัดพื้นที่สองไม่รู้
เอา ขี่รถล่มบ่
เออ
อ้าวไปเฮ็ดจังใดบ่
เดี๋ยวก็มานี่นะ
เจ้าผ้าเดมือกับพอดี
จังว่าบ่กล้าขี่แหละรถคันใหญ่มันย้าน
นี่มันอันขี้ดินมันเป็นขี้ดินอันนี้มันละมือ
ขี่ดินนั่นหินน่ะบ่
อืม
ไม่แก้เหมือนกัน ว้าว
แบ่งครึ่งหนึ่งมาให้ลุงพันธุ์ทางนี้ เราไปอีกคนอีกแล้ว
ก็
เก็บแต่ยาง
แล้วก็มีสี่คนนึงกับ
เอ๊ะเราก็ยางดูเบินเบินอยู่ เก็บแต่ยางมัน เก็บไอ้ผลลุงพันธุ์เมื่อแรงเขากระโหดอีอยู่นั่นน่ะ เขากระเราไปโหดอีอยู่
บ่ บ่
อืม
อืมล้างมือแล้ว มามากินก่อน
อื
เนาะ
ม ของหนูก็มีเหมือนกันแม่
อะไร
นี่ นี่
ยางเบิ่งป่าตัวนั้นของยางป่าตัวนี้
อืม
เอามันไว้แล้วก่อน เบิ่งมัน กินไปก่อน มากินมากินก็เตี๋ยวนะมี่มากินแล้ว ก็เตี๋ยวมันเร็วๆ
ว้าว
ลูกอยู่บ่หกปลานะป้าสาว บ่
ดูโทรศัพท์ แม่ขอดูโทรศัพท์หน่อยนะ
ก๋วยเตี๋ยวอืดเบิดแล้ว
กินไหมลูกมากินไหมมากินไหม
ใครดื้อคะ ให้ลุงพันธุ์ไปส่งเลยนะคะ
แม่หนูดูโทรศัพท์
ใครดื้อ ใครไม่กินข้าว
อืม
ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นอะไรยังบดีอยู่
ฮะ
เป็นเมื่อบอกอะไร เมียเมียบชุด
<laughs> เอาแต่พี่หรือเปล่า <laughs> ตักออกจากโคกกระใส่มาโลด
อืม
ตอนเดียวกันแต่แกมันเสีย
นี่พรเตรียมมาฮือนะน้ำจิ้มมันนะโอ้โห
น้ำจิ้มซ้ำนี่บ่อยากได้ร้อยแปดสิบสองร้อยก็
อืม
<laughs> เบิ่งถ้วยท่ออหย่าง
แม่ง
น้ำจิ้ม
ปลากัน เรือฮอตโลแล้วเนาะ
หือ
ปลา ฮอตบ่โล
ร้อยห้าสิบ
มันเจ้าจะไปหอ
น่าจะหากระเปิดมันนี้ละ
แม่นบ่
บ่มีหยังเลย
อืม
คนน่ะ
พักก็บ่ได้เอาได้แค่เนี้ย
ไปบ่เดิมเลยติ
อืม ยังมีได้แท้ๆกะ ต้องมีหอมไปจังหมัดหนึ่ง
อืม
ผักนะ
เผาปลาจั่งใดจั่งบ่เฮ็ดผักค่ะ
เห็นปะ
เผาแต่ปลาขายซื่อๆน่ะ
อืม แต่มือเห็นนี่เราได้แยกออกมา
ปลา นะ ร้อยห้าสิบหกสิบเขามีผักมีน้ำจิ้มพร้อมได้
ร้อยซาวก็มีน้ำผักน้ำจิ้มแต่ตัวน้อยเนาะตามขนาดไซส์
มี อืม
อันนี้นะแม่นที่ดอกไซส์ใหญ่ไซส์น้อยเขาก็ขายร้อยซาวหมดนะ
มีเบิด
แต่ว่ามันบ่มีหยังเลยไง คำอันนั้นก็ยังว่าฝากบ่หมดเด้อครับครับอยู่นะแม่นบ่
เออ แม่ว่าไปนั่นนึงลูกว่าไปมัน
อืม
เพื่อที่ได้ขาย
ลุงพันธุ์
เพื่อที่ได้ขายเถอะ
ถ้ากินพร้อมประดาบ่
<laughs> กินพร้อมดาดาจังแซ่บบ่
ถ้ากินพร้อมดาดาบ่
ฮอดไสแล้วดาดาน่ะ
เราขับรถมา เราว่าประมาณเทงได้แล้วอยู่ดอกเราว่านะ
ใคร
ก็สอง
มันก็สิบายแหละเด้
อืม
บ่ว่าสิละบายแล้วมั้ง
อืม
เออลืมปูผ้าปูที่นอนเลยได้ จะคารามาแต่เลยค่อยมาฮอตเร็วเลย
เออนั่นเราไปปูที่นอนไว้ก่อนกินข้าวเอาไปปูที่นอนไว้เขา
ร้านร้าน
กวาดไปถู
ร้าน ก็อ้วนละมา
อืม
อืม เป็นประจำมันนอน
อืมนั่นแหละเราได้ไปปูแล้วก็ถูไว้ก็เลยเรียบร้อยไว้
นอนฮอดนี่บ่
อืม เอาไหม มีหนูกินไหมหนูทำแบบนั้นนะหนูกินไหมนะ หนูจะกินไหมหนูจะกินหมดไหมนะ แบบนั้นนะหนูจะกินหมดไหมลูก เทขนาดนั้นน่ะ หืม
พักหนึ่งเนาะ ยี่สิบบาทถูก
อืมค่ะว่าแล้วก็เฮ้ยแพ้
อยากขับที่กันบ่ได้
โอ้ คือเจ้าแมง
เรากินข้าวแล้วบ่ลุงพันธุ์
แล้วกินข้าวส่งสำคัญเมื่อเช้านี้นะ
เราบ่อยากบ่
คุยธุระอยู่แล้ววะ
คุณรู้แล้วยังไม่แล้ว
โอ้ เฉพาะเอิ้นบ่มาจักเทื่อ
เขาซื้อแบตเตอรี่ซื้อเขาลดแล้วมันนอน
มา
จะได้สุก
เมื่อเช้านี้จะค่อยไปซุปอืม
เอฟซี การรถถอยเนาะ
เมื่อเช้าสตาร์ทรถสตาร์ทรถแล้วไม่ติดแล้วพอได้ยูกับประดา แล้วยูแล้วสติด แล้วพอนี้ แล้วแล้วเขาเลยถามมาเป็นผม แบบมันเสื่อมเราอะ เลยเปลี่ยนให้เรา สองคนยูเมื่อเช้านี้กับประดาสองคนยังไม่ติดพอดึก
อืม
สุดกำลัง
อืม มันก็มีเมือกอันนี้จ้ะ
หืม
หมอนนะ
ไม่เหรอ
กัดเข้าไปมันเป็นเมือก
อืมก็มันจังซั่นแหล้วหอม
อืม อ้าวมาพร้อมพอดีเลย มาแล้วมา
อืม
อืม
จะตรงอยู่หยังของเราบ่
อืม
วันที่เท่าไหร่นี่ ยี่สิบเก้าบ่
ข้าวต้มตามมา
โอ้วันที่ยี่
เอาไหมลุงพันธุ์
โอ้ยเราเอาดุน
คุณพี่เพชรสมรบ่
เราเอาบักม่วงอันนั้นมาพร้อมเลยตัวน่ะเป็นดอกมาเลย
โอ้โหเลย
เก็บ
เป็นต้นเป็นมากมาเลยบ่เฮ้ย
เออ
มามาพอดีมากินข้าวพอดี
ทุกคนเลยได้ไหม
เออ
ทุกลายมาเลย
ข่อยให้เจ้าอยู่หากุญแจเปิดตู้ก็บ่เห็น
ทุกละร้อยมาเลยอ่ะ
ข่อยลืมเปิดเออ
เอฟซีอยากได้บ้านสีมัน
ป้าข่อยก็ลืมตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะ
ไหว้ก็บ่ได้เจ้า ขอโทรไปหาเปรี้ยวอยู่นำปะตาอ๋อ
มามา
เป็นตะยานยอดหักนี่
มาเด้อมาเด้อ
มาตัวนี้นี่
มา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 กินข้าวก่อน
พร้อมเพรียงสะก่อน
ไม่ฟ้าไปเปิดก็ได้เดี๋ยวยังมีมาดอก
ขาอยู่ฮันนี่
มากินก่อน
อยู่กกอันมาเมาอ่ะ
จังเปิดดอกค่ะเมื่อเบิดแล้ว
แล้วหาขากองอะ
ขาอยู่กกมาเมาเด้อ
อืม
สงสัยผมไม่ได้เอาข่าวไปนั่น
<laughs> มาฮอดหาค่ากล้องโดดบ่
อืม
จะเอาลงแล้วบ่ตัวนั้น พลิกแล้วบ่
เปิดชิมมึงละ
มันอันนั้นมันยังมันไม่ไม่ได้เฝ้าคนละ
แซ่บอยู่บ่
มันซะสิไปใหม่ไฟกัน
ปี
โอ้ย
แซ่บขนาดบ่
ขึ้นหยังวะ มันมีกลิ่นอย่างนั้นน้ำจิ้มแล้วกลิ่นออมแห้งๆเนี่ยจังหน่อยผักหยังวะ
นี่บ่
กระเทียมตะไคร้อยู่บ่ ไม่ใช่ตะไคร้อยู่บ่
ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็
จะใส่สิบ่ตะไคร้
อืม
เออเขาเลือกผ้าพี่
นี่บ่
ปีมา
ในป่ามีตะไคร้บ่
บ่เคยใส่จักเทื่อ
มันกลิ่นคือหยังวะกลิ่นคือน้ำจิ้ม
บ่
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
ใส่ขิงบ่
เจ้าชิมมึงดู
มา
เดี๋ยว กินเดี๋ยวนี้เลย
คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่เลย
ต้องใส่ใส่ใส่ขิงบ่
แม่นอยู่ปะ
อืม ใส่ขิง
ค่อยเฮ็ดอาหารเองแล้วค่อยจะ ยิ้มยกพูดกัน
น้ำจิ้มปลาเผาหยังคือสิใส่ขิง
มาจำปากลับบ้านกันลูกมั้ย ตกลงอันนี้นะห้องเพ้อนี่นั่น ห้องเพ้อนี่น่ะ โอ้ นี่มีหูจัก ใครมามอบให้เรา
แล้วเราก็เราก็ไปบอกเจ้าเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปตัว
เดี๋ยว
เราก็ถามมาถ่ายคลิปนี่แหละเราจังบอก
บ่เดี๋ยวก่อน
ไปลุงมิน
มามามาเพื่อน
พี่แบ่งไว้ให้ทางพี่
อืม
อะ
เอา มาโกนเงินเลย
เข้าทางนั้นก็ได้จะเข้าน้ำหลาน
อันนี้ไปให้ยาชิกินไง ตำไป มันโคกไปแล้ว
โอ้ยเจ็บ
อืม อืม
ข้าวเหนียวนะจะน้อยนะ
อืม
ข้าวเหนียวสักน้อยนึง
ลงดีๆลง
บ่ายโมงบ่ายสองหลับโบราณนี่น้อยเนาะ
เออ
ค่อยพาตักให้เด็กกัน
สอนกับมาพากันเอา
อืม
อืมน้ำจิ้มด้านเขา
อืม
น้ำจิ้มด้านเขา
อืม
แล้วชิมมาดูค่อยว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่
ใส่ขิง
นี่บ่
ถ้าเฮ็ดข้าวมันไก่อย่างแซ่บอยู่
อืม
มันเป็นนั่นนั้น
อืม
มันบอก
แม่น
มันจะบ่ถูกสูตรแล้วเนาะคนละสูตรเลย
มันกินข้าวมันไก่
ถ้าเป็นกินข้าวมันไก่นะครับ
โอ้ย
ซิดว่า เตรียมของไว้ในเด้อย่าเด้อคุณย่าเด้อเพิ่งมื้ออื่นน่ะไปซื้อบ้านมันว่าน่ะ
อืม
ไป
ซิดมื้อเช้าน่ะ
อืม
ไปจังนะ
ให้เตรียมของไว้มื้ออื่นไปซื้อบ้าน ไปวัดน้ำเดียวมันมา โทษมา
เมื่อเช้าเห็นแต่นิตยาใจ
อืม โทรบอกอยู่บ่ซะ
บอกอยู่
โทรบอกครูบาอยู่เนาะ
บอก มันในแม่บ่ละไปว่า
อืม เห็นทุกคนดับไปรถอันนี้ก็ได้ยู
มีแต่แนวสำคัญบ่
ไม่แต่แนวสำคัญ ใบย่างพอได้ยูบ่เนี่ย
อืม
เห็นเราไปเสื้อบ้านมาพอแล้วมีท่านลูกหลาน ผัดขึ้นไปหาปุ๊บลูกหลานนี่บ่เนี่ย
เพิ่นละเครียดอีหยังเหรอ
อืม
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปเมื่อคืนเช้า
บ่ได้เครียดเลยว่าจังสูบติดนะ
<laughs> บอก
มันเครียดรถมันเครียดขึ้นมาคือ
อืม
บ่ติดแล้วนะลุงพันธุ์
อยากให้สวออกกำลังกายบ่
ใส่แบบนั้นแหละ
มันหนาวเนาะ
แล้วที่วันนี้เราไปอีดุกประดาครับยาวที่กุจี้ แก้วมาได้ข้างหลัง
พอดีค่อยเห็นตลาดค่อยก็เลย แวะซื้อมื้อหนูค่อยเห็น
ตลาดใช่เลยบ่ธุรคำบ่
ตลาดนี่เด้นี่ตลาดมัน
บ่
กันตาหอมือหื่นกินมือ
เอาข้าวปุ้นยังอยู่เด้อลุงพันธุ์
อืมขนาดนั้นละ คนนี้ละ
กินกับข้าวบ่
อ่ะเอาไปให้ลุงพันธุ์
หลายคน
ใส่จานเลยลุง
เชื่อใจ
มา
แต่ได้มา
จ้า
เกือบหวานน้ำจิ้มข่อย
นี่มาเอานี่มา
มาได้ลุงพันธุ์ท่าน้องดาดาท่าน้องดาดาอยู่เนี่ย
เอิ้นกินกับบ่กิน
อืม
กินยัง
เอิ้นกินนี่แหละถ้าจนเจ้ามาถึงจะมากินน่ะ
เออเออ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะมาเด้อมาเด้อตุ้มโฮมมื้อเที่ยงกันนะคะ แม่ดาก็เพิ่งมาถึงมากับแวะหันแวะนี้
หอมปลาห่วยๆแล้วพริกเลย
อันนี้นะคะ มาดามผ่านร้านเสียบอยมาก็เลยเอามาเลยนะคะ เป็น ของผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
อืมให้เอามา
ขอบคุณค่ะ
กินด้วยกันนี่แหละ
มา
จ้า
อืม
น้ำปั่น น้ำปั่นโดนดอด
มีหมูมีไก่
อืม
แต่ว่าถ้าจะแกงก็ได้นะยะ
อืมแกงกระดูกหมูเนาะ
อืมนี่กระดูกหมู
อืม
ไปหาผักกำพูมาเนาะ
ไก่นะ เออ
แกง
นี่จะย่างซี่โครง
ย่างซี่โครง
เอ อย่างซี่โครงก็ได้
<laughs> ย่างก็ได้
หมูอันนี้ก็ได้นี่หมูก้อนนี้ก็ได้
แต่ก็ยังบ่ได้คือเก่าละแกงกันละ
เออ
แกงอ้อมมันยังอันนั้นเนาะ
ไอ้ยังถุงน่ะ
อืม
กระดาษถุงเจ้าน่ะไหม
ฮะ ถุงคอยเป็นเพอ
มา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 กินข้าวก่อน
เออกินข้าวก็มาอันนั้นมันตกดิน
บ่
อืม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมากินข้าวก่อน
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวห้าตู้เย็นไว้ก่อน
เอาตู้ไว้ก่อนกินปลาก่อน กินปลาแม่ซูซาน่าก่อน
เออ
มาเด้อมาเด้อพออิ่มแล้วเด้
กินแล้วบอก
อิ่มตัว อัดใจอัดใจกับอิ่มตัว
ในการแน่นี่น้ำจิ้มนี่โอ้สุดยอดเลย
แซ่บบ่
โอ้คักคักคัก
เอาตู้เย็นอยู่บ่ยะเออเอาตู้เย็นตู้เย็นล้าง
ในการโอ้ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ
วางขนาดตู้เย็นไม่มีอะไรเลย เอา ไปซื้ออันรอดนี่นะ
เอาไว้น้ำลานก็ดิ
ดูดมาเมื่อกี้นี่เลย
มินน้อยเอามาให้แม่ด้วยนันรอดนะ
เอาหลอดอันใหม่ให้มันนะ เอาหลอดเทิงเอาหลอดเทิงนะเปลี่ยนให้มัน
พัน ข่อยย่างมาแล้วข่อยเห็นนั่นข่อยเห็นผลไม้ป่าไหมข่อยละคิดฮอดคิดฮอดทุกคนข่อยละแวะ เก็บก่อน
ว่าทำไมหยัง
มากระทัน
แวะเก็บผลไม้ป่ามาฝากเพื่อน
ไม่อย่างมากระทัน มะม่วง
เอาไปทำ
ไว้น้อยๆกิน
อืม มาเด้อประดาก็กินเมิดเด้อป่านี่
เออมีอย่าง
ยอมแต่หนังเลยสิ
ทำไมเนี่ย
เหลืออีกสามตัวพวก
เอาไว้รอป้าลุงรอลุงรอทีมงานอันนั้นเราลุงพันธุ์นะ
ชื่อใหม่
ซื้อใหม่อีกเนาะ
จากเราที่มาหอยามใด
เอาไปปลูก
เออ
มันว่าหอดก็จะดึกแล้ว
มีหอดมีหอดเจ้าหัวแรงนะเขาไม่เคยมาหอดเจ้าหัวแรงจะเถอะ เข้าไปแต่ละเทือนน่ะ มีห้าทุ่มก็หกทุ่มเขาหอดเทือน
เราก็แวะเที่ยวมาพร้อมเนาะบ่แม่นว่าสิมาเลย
อืม
เฮ็ด เฮ็ดน้ำจิ้มี่ถูกใจผู้เฒ่า
น ผลไม้ป่า
ป๋าตะแม่นส่งกันยังบ่
<laughs> ผลไม้ป่า
หากินยากเลยมากระทั่นบ้านเฮานะ
อืมนะเอามาเอามา
แถวแรกก็อิ่มแล้ว
นี่เราบอกภาษา
กินกับเจ้าแล้วบ่ง่าย
กินกับอันพริกเกลือ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลย
อืมผู้ใหญ่ใจดีไม่ให้ประสงค์ออกนาม
อืม
โอ้ได้ลายกว่านี้อีกนะ
หืม
มันกระทันได้ลายกว่านี้
เออได้หลายอยู่แล้วลุงพันธุ์จำเกิดเจ้า เวลางงนอน
อืม
อยู่ข้างทางหมดแล้วนี่
ข้างทางดกดก มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
จำคะเนี้ยเลยบ่
จำข้าวเหนียวนี่ละ
ข้อยก็กำลังตำพริก ได้ยินเสียงอ้อมแอมอ้อมแอม เอฟ ซี มาฟ้าวแลนไปปุ่น ไปโดม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ